นะครับเพจเรา Channel เรานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ทุกท่านมีอิสรภาพทางการเงินนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามานะครับ ก็ผมจะวันนี้จะมาบอกเล่าเรื่องหุ้นเกี่ยวกับโรงแรมนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้เตือนเกี่ยวกับหุ้นวัฏจักรไปนะครับ หุ้นวัฏจักรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เดินเรือนะครับถ่านหินนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยให้ได้นะครับ แล้วก็มีหลายท่านก็อาจจะรู้สึกเหมือน โทษฟ้าโทษฝนนะก็คือ นักวิเคราะห์หรือว่าคือเราเวลาฟังอะไรก็ตามนะครับ เราอย่าไปเชื่อเขา 100% นะครับ เราต้อง เขาเรียกว่า เป็นหลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือ ต้องฟังหูไว้หูนะครับ ก็คือเราต้องฟังแล้วเราต้องมาวิเคราะห์เองนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าเวลาเรากำไรนักวิเคราะห์หรือว่าคนอะไรต่างๆที่เราไปฟังนะครับ เขาก็ไม่ได้กำไรกับเรานะครับ หรือว่าเราขาดทุนเขาก็ไม่ได้ขาดทุนกับเรานะครับ ฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าเราไปดูราคาอย่างผมอ่านบทวิเคราะห์เนี่ยผมก็จะไม่ได้ดูราคาเป้าหมายเลย นะครับนี่เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะ ก็คือผมก็จะมานั่งทำการบ้านด้วยตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยตัดสินใจนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ฟังนักวิเคราะห์ดูราคาเป้าหมายแล้วเราไปเชื่อนะครับ แล้วเราลงทุนแล้วผิดพลาดเนี่ย การที่เราไปโทษนักวิเคราะห์เนี่ยมันก็ดู เหมือนกับว่ามันไม่ยุติธรรมนะ เพราะว่าถ้าสมมุติเรากำไรเขาไม่ได้กำไรกับเราใช่ไหมฮะ แต่ว่าโอเคหน้าที่เขาต้องวิเคราะห์ต้องเชียร์ซื้อเชียร์ขายนะ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าถ้าเราไปโทษ ก็จะไม่มีใครกล้าวิเคราะห์นะครับ เราก็จะขาดแคลนบทวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ จะมีคนมาบ่นว่าทำไมไม่มีบทวิเคราะห์นะครับ หุ้นตัวนี้ทำไมไม่มีบทวิเคราะห์ เพราะว่าเขาไม่กล้าไง นะครับ ถ้ามันผิดพลาดเนี่ย เขาทำดีเขาแค่เสมอตัวนะ ก็ลองดูนะครับ ผมก็ไม่ได้ อะไรกับใครนะ เพียงแต่ว่าบอกเล่าให้ฟังว่า เอาเป็นว่าเราต้องระวังด้วยตัวเราเองนะ อย่างหุ้นถ่านหินที่ตกลงมารุนแรงเนี่ย ก็คือ เราก็ต้องหาเหตุผลนะครับ ว่าทำไมถึงตกนะครับ แล้วก็ ครั้งต่อไปก็ต้องระมัดระวังมากขึ้นนะทีนี้เรามาดูนะครับ หุ้นที่น่าจะกลับมาได้นะครับ ก็คือเป็นหุ้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ผมก็นำบทวิเคราะห์ของทางหยวนต้ามานะครับ ทางหยวนต้านะ ก็ เขาได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับ ก็คือ เกี่ยวกับหุ้น SHR นะครับ หรือว่า S Hotel นะครับ ของกลุ่มสิงห์นะครับ เขาบอกตลาดยังมองข้ามตัวเลือกที่ดีที่สุดในกลุ่ม ย้ำอีกทีนึงนะ เราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อเขานะ เขาไม่ได้บังคับให้เราเชื่อนะครับ อย่าไปเชื่อเขา 100% แต่ว่า เราต้องการเอาข้อมูลเพื่อที่จะมา ตรวจสอบอะไรบางอย่างนะครับ ว่ามันเป็นจริงไหม อย่างที่เราคิดไหมนะ เขาบอกว่า occupancy rate ไม่เคยหลอกใครนะ <laughs> แหมใช้คำพูดนะ แนวโน้มฟื้นตัว วัคซีนเห็นผลบวก valuation ถูกมากนะครับ เทียบกับกลุ่มผลประกอบการแข็งแกร่งนะ มาดู นี่เขาเลยดีกว่านะเขาบอก valuation mix compare ก็คือ compare กับตัวอื่นนะครับ Mint Centel ERW AWC SHR นะ ราคาตามนี้เลยนะครับ PBV ถูกสุดนะ ถ้าเรามองในแง่ของ Price per book value นะครับถูกสุด EV per EBITDA ก็ยังถือว่าถูกนะ ถ้าเทียบกับ Mint ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ Market Cap ก็ 13,000นะ 13,000นี่ก็สูงนะ คือเรื่องของเรื่องผมก็คิดว่าตัวนี้ก็ขึ้นมาพอสมควรนะครับ แต่ก็เราศึกษาไว้นะ เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องซื้อหุ้นตัวนี้ นะครับ เราศึกษาเพื่อที่จะอาจจะไปซื้อหุ้นตัวอื่นก็ได้นะ ก็แต่เราต้องการดูภาพของโรงแรมไงใช่ไหมฮะเขาบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันมันดีฟเนี่ย เขาจะมีโรงแรมที่มันดีฟนะฉีดวัคซีนไปแล้ว 72% ของประชากรนะครับ เป็น 2 เข็ม 60% เลยนะ เข็มเดียว 12% นะครับ UK เขาก็จะมีโรงแรมอยู่ที่ UK นะครับ ก็ฉีดวัคซีนไป 73% นะครับ ก็เป็น 2 เข็ม 66% นะครับ เข็มเดียว 7% นะ ก็ถือว่า ฉีดกันเยอะแล้วอะนะครับ ประเทศไทย ฉีดไป 43 นะ ก็อันนี้เป็นบทวิเคราะห์เมื่อวันที่ Sep นะ เดือน Sep 20 2021 นะครับ ก็ฉีดไป 2 เข็ม 22% นะ ก็ยังถือว่าตามหลังแต่ว่าก็เยอะขึ้นเยอะนะครับ นี่เป็น ที่เขาดูนะ ก็บอก Hotel Index Break per COVID นะ ก็ดูดีดูกลับ recover กลับขึ้นมานะครับ ก็จะเน้นเรื่องวัคซีนเป็นหลักนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูเขาจะมี forecast ให้ดูไหมผมชอบดู forecast นะ อันนี้ก็จะเป็นเกาะว่า โรงแรมที่เกาะที่ของเขาแล้วก็ tourism ที่มันดีฟนะครับ ก็ปี 2021 ก็ดูเหมือนจะกลับมานะ เหมือนจะกลับมาในเดือน August นะครับ ถ้าเทียบกับอันนี้ปี 2019 นะครับ ก็ตัวเลขก็ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้นนะครับ ประเทศไทยนะครับลุ้นยอดวัคซีนเพิ่มขึ้นนะครับ เปิดประเทศได้นะ ก็ วันที่ผมอัดอยู่นี่ก็คือเดือนวันที่ 1 พฤศจิกอ้าวพฤศจิอ่ะเอ้ยไม่ใช่ เดือน 11นะฮะ เดือน 11 นะครับ ก็ เปิดประเทศแล้วอ่ะนะครับ เปิดประเทศแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นวัคซีนต่างๆ อ่ะ นี้มาดู forecast เขาเลยนะครับ ก็เขา forecast ไว้ว่าปี 2022 เนี่ย อันนี้เป็น balance sheet นะ ดู profit and loss เลยนะ คือบัญชีงบกำไรขาดทุน นะครับ เขาก็ forecast ว่ายอดขายก็เติบโตมาเรื่อยๆนะ จาก 3,000 มาเป็น 7,000 มาเป็น 8,400 นะครับ Gross Profit ก็โตกระโดดนะโตกระโดดเลยนะ ปี 2022 โตกระโดดนะครับ EPS เขาก็ forecast ไว้ว่าจากติดลบก็กระโดดขึ้นมาเป็น 9 ตังค์ต่อหุ้นนะครับ แล้วก็เป็น 0.15 ตังค์ต่อหุ้น ก็บอกไว้ก่อนว่าอันนี้ไม่ใช่ผมประเมินนะ <laughs> เป็นหยวนต้านะครับ เป็นหยวนต้าประเมินนะครับ อ่ะเราก็ดูแล้วดูแนวโน้มดีขึ้นนะ เรื่องราคาอะไร valuation ก็เป็นหน้าที่ของท่านนั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ของ Finansia นะครับ Finansia ดูเปรียบเทียบ compare กัน แต่เขาจะเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง ดูตารางนี้เลยแล้วกันเนาะ ก็ ยอดขายก็ดูเติบโตขึ้นนะครับ เติบโตขึ้นนะ ล้อใกล้ๆกันเลยนะ แต่ว่า net profit เขา ก็ดูถ้าเราถือข้ามปี 2022 ไปได้เนี่ย ถ้าเป็นไปตามที่ Finansia ได้ อันนี้เอาไว้นะครับ ก็คือจะโตไปโตกระโดดอะนะครับ โตกระโดดนะ โทษทีเรื่องลายพอดีมีคนมาทำสวนบ้านผมนะ <laughs> โอเค นะครับ ก็ดูเปรียบเทียบดูเหมือนมันจะกลับมาแล้วอะนะครับ ถ้าให้ผมดูนะ มันกลับมาแล้วล่ะนะ ส่วนราคาเป้าหมายที่เขาให้ไว้อะไรไว้นี่ท่านต้องพิจารณาให้ดีนะ อย่างที่ผมบอก เป็นประจำนะครับ <laughs> ว่าการลงทุนมันเป็นเงินของเรานะ เราต้องดูแลให้ดีนะครับ เราจะไปเชื่อเขา100%ไม่ได้นะครับ เชื่อ100%ไม่ได้นะ ถ้าเราเสียหายเนี่ย เราก็เสียหายเอง เรากำไรเขาก็ไม่ได้กำไรกับเรานะครับ ถ้าเราไป โทษเขามากๆเขาก็อาจจะไม่อยากทำบทวิเคราะห์ <laughs> แต่เขาคงทำแหละ เพราะว่ามันหน้าที่เขาอะนะ แต่เขาก็ อาจจะแต่ก็ดีเหมือนกันนะก็อาจจะทำให้เขาระมัดระวังมากขึ้นนะครับ แล้วก็แม้แต่ตัวผมเองก็อย่ามาเชื่อมากนะ เพราะผมก็ไม่ได้กำไรกับท่านเหมือนกันขาดทุนไม่ได้ขาดทุนกับท่านนะ โอเคนะครับ ก็ อันนี้เขาก็จะดูเป็นภาพผมให้ดูเป็นภาพรวมแล้วกัน บทวิเคราะห์พวกนี้ท่านไปดาวน์โหลดหาอ่านได้นะ อันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องโควิด occupancy rate ดูดีนะ ดูดีดูกลับมานะครับ ดู recover กลับมานะ ดู drop ลงไปช่วง June แล้วก็กลับมาช่วง August นะครับ occupancy rate ของโรงแรมก็คืออัตราการเข้าพักนะครับ บางท่านอาจจะไม่ทราบนะ EV per EBITDA ก็ ดูจะ recover ได้นะครับ นี่ Q4 เขาทำมาให้เลยนะ แต่ว่าปีนี้เขา forecast ไว้ขาดทุนหรือเปล่าขาดทุนนะ ปีนี้เดี๋ยวโทษ อันนี้RevPAR โทษที Net profit ก็ forecast ไว้ขาดทุนนะครับ ใครจะคาดหวังว่า ผลประกอบการจะ recover ภายในปีนี้ก็คงไม่ใช่นะครับ อาจจะต้องเป็นปีหน้านะครับ ตาม Finansia นะ ไม่ใช่ตามผมนะ โอเค ก็ภาพรวมก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือบทวิเคราะห์เนี่ยมันก็จะช่วยให้เรา มองเห็นภาพคร่าวๆแบบนี้แหละ ผมก็จะดูไม่ได้แบบ ไปเชื่อตัวเลขเขา 100% อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเอาตัวเลขเนี่ยมาวิเคราะห์ต่อนะครับเอามาวิเคราะห์ต่อ อาจจะทำ projection ไปข้างหน้าหรืออะไรก็ตามนะก็ลองดูนะครับลองดูนะครับ ผมก็ให้เป็นตัวอย่างเอาไว้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ มีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ก่อนปี 2030 เราไปด้วยกันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ในวันทุนคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ